บายดีแล้วก็สวัสดีจ้าเมื่อสุขุสุคนสมองสุบอนสุขอกับซ่องน้องอันพี่น้องเอ๋ย มาเก็บเห็ดพี่น้อง บนยังสะดอกมันยังไงขึ้นเออ เออเห็นไปแล้ว เก็บเห็ดพี่น้อง
เก็บเอา
กำลังอันนั้นพี่น้องเอ๋ยมาเอาบอล เก็บมังคำนี่แหล้วเนาะ
นี่ได้ดอกนี้ ถ้าเอาดอกมันออกเลย
ทางในก็มีพี่น้อง เอาห้ามบ่ทัวเนาะ
นี่ดอกนี้
นี่ มา ทางนั้นนะ เห็นบ่พี่น้อง จิ้มจิ้ม นี่ห้อยเนี่ยลูก เอาเอาเข้าไปอืม จิ้มจิ้ม
อ้าวเห็ดฮักซ้ำนี่
มีคนมาเลยพี่น้อง
โบก็น้องมวย
อย่าปากนะอย่าปาก
โอ้ย
เวลาบ่น้องมวย
บอกอย่าปากแห้งปาก
เห็ดปวกพี่น้อง บ่ดังพี่น้องคนก็หลายพี่น้อง
เฮ็ดนี่นะพี่น้อง
หยุดอย่าเผาเก็บ อย่าเผาเก็บยังวะ
เอาใส่เอาใส่ เอาจิ้มจิ้มจิ้ม พี่น้องหากระเกิด
ขอโทษ
พี่น้องหากระเกิดพี่น้องเอ้ย
เขาถึงว่าเขาดีว่าเขาเดี๋ยวนี้
เนาะ นี่นะ
มา
เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาจิ้ม
บ่ได้จิ้มดอก สองสามตัว
มากระสอเท่ๆพี่น้อง
ขอตัวเอิดไปไปลูกจ้ะนี่
โชว์เท่ๆได้เลาะเลยอ้าย
มันชิมาเหยียบดอกเห็ดเด้
เหยียบอะไรได้หันอันนี้
มันทางยังอัน
ขาหักมัน
เฮ็ดก็ไม่มีเขาขึ้นเยอะ
อืมเก็บเก็บเก็บ
ของ
อ่านี่ดอกนี้
โอ้นั่นเนาะ
ก็เกิดพี่น้องเอ้ยกำลังพ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะมาเขี่ยตาก็เจ้าสีได้เนาะก็จุเฮาเขี่ยหักตาสีมี
มันก็พ่น
อืม เช็ดพอน้องนุ่นอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ยพอน้องนุ่นไปเก็บเอา
อืม พ่อเอาใครอีกแล้ว
คานกักคาน อีกแล้วพี่น้อง เอาละหันได้บางคำนี่เคลียร์เบิ่งดู ดอกใหญ่ได้หันไหม
อืม
กำลังพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
แม่นางุ่นเห็นแล้ว แม่องุ่นเห็นแล้ว
กำลังพี่น้อง
อืม
เอาออก พี่น้อง
นี่ ชื่อแล้วน้องมวย
ลงมาแล้วประมาณ
น้องมวยก็ขดๆเคี้ยๆนะกว่า
หน่วยคดหน่วยเขี่ยเลย
มีคนมาเกี่ยกับบ่เห็นพี่น้อง
น้องมวยเพิ่นน่ะมือ มือเพิ่นประมาณสายตาเพิ่นประมาณน้องมวย สิได้กินยูริดิโกผัดอีกแล้วเด้อน้องมวยเนี่ย
เอานี่สิจีมนี่
ใช่
นี่ไงอืม
เอ้ยเขาเห็นแหละเขาอยู่ห่วง ห่วง พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องอย่าไป
พี่น้องพี่น้องพี่พี่เกิดเกิดอะไรพี่น้อง
เก็บมาสั่น เก็บรถฮะเก็บรถเก็บรถ
ไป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 เก็บรถไปรถไปทางคุณรถ
พี่น้องพี่น้อง
จากดอกช่องช่อง
เที่ยวเด้อ
เก็บเก็บเก็บ พอองุ่นก็เอิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาพอองุ่นก่อนพี่น้องจากหลายจากหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าดตัวพี่น้อง พี่น้องป้าดตัวพี่น้อง มาจุ่มกระดอกเรียพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ผู้พี่น้อง ป้าดตัว ขางพี่ก็พอขางพี่พี่น้องเอ้ยหลับซาบอยู่พี่น้อง ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เปิดตัวรอดเอ้ยออกไป พี่น้อง มันจากแนวเอาเลยพี่น้องเอ้ย หลายอีกรอมึงเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะเนี่ย
อะไร
อืม สิบ่ให้เว้าสิบ่ให้สะออนจังไดเนาะพี่น้องเอาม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 าเก็บน้ำกันพี่น้องเลย
มันหมด มันหมด
นี่นี่พี่น้อง
มันหมดมาเก็บ
อื ม มามามาเก็บน้ำกันพี่น้องเอ้ย เอาพอดังเลยพี่น้อง เพราะว่าคนก็ลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ข้างผมไหม โอ้โหตัวไปเลยแต่นะนั่นนะระวังเหยียบแต่นะ
เก็บรถไว้เก็บรถ วางเหยียบเด้อแถวตีนเด้อ
แต่ตีนตรงนั้นแหละเนี่ยปุ๊ ปุ๊ เห็นบ่ขาโอ้โห
ลายไปแล้วเนี่ยนะพี่น้อง
อืมเขาเก็บไป
โอเค
โอ้ย
เอาเลยเสีย
โอ้นางเป็นไง
นี่นี่พี่พี่อาตอนนี้กำลังขึ้นมาพี่น้อง
เนาะ
โอ้ยพี่น้องรอด
นี่นะ
ปาก
นี่นี่เราจะเห็น
ดังลาย
พี่น้องกูนั่นนี่ก็มึงมึงบ่เดินพี่น้องกู
ยังไง
นะ
อืม
มาก็มาบังเราพี่น้องนะ
มากับพ่อมาเนาะ
หมามันก็จะเก็บซอยพี่น้อง งานมืออื่นนี่บ่ทันก็ใจเลยเลยพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยเลย
เก็บไปตดแตกน้องหมวย
ตรงนี้ก็มีเลย
อืม
อืมดอกขึ้นได้
แถวตีนนะมวยเอ้ย
ได้
ทางหลังนั่นทางหลังนะ
ตัวเขาเก็บ
นะบักอาเล่นนังหัก
เหยียบหักไปได้
หามืออื่นยังมาเก็บเอาไปนะ พอดีงามเลยทั้งหมดมืออื่น
คงแล้วพวกอันพม่าเขาสีถากเลย
เออไปเห็น เก็บของคนนั้น
พี่น้องเลยฮะนี่ โอ้ยหมาน่ะเนาะ เมื่อยน้ำมานี่ก็บ่แห้งเลย
มองก็อยากเก็บเห็ดปวก
มันเนี่ยนะดากมันนะมันรุนดาก ซุนหนาหมู
นี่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 
ฮะ
นี่
มันนี่น่ะ
นี่รอด
โอ้ยดากกับหนาหมูนี่นะรอดเอ้ย
มาพ่อมาบ้าน
มันบ่เป็น
มาก็จะเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมีเรื่องใส่กระตาด้วยผมว่าเรื่องแบบชุดท้ายจังยัง
นี่ดอกนี่ตู
ไว้มาเลย เก็บเก็บ
เบิดบ่บ่พี่น้อง
ตาก็สิปลอปะแลเนาะ
อืมอืม
มากับพ่อเนาะพี่น้องเนาะ
ดีดีแล้ว
คนบางคนก็จนลืมสบายดีพี่น้องนะจ๊ะพี่น้อง
บัวคนบางคนเบิดชามเลย
น้องมวยเมาเป็นเมาน้องมวยน่ะ
ดีใจแห้งจนเรื่องสบายดีนะอ้าสบายดีกำลังเด้อ
น้องมวยไหนได้เฮ็ดหลาย
สบายดีพี่น้องน้ำหลัง
ดีใจหลายพี่น้องอ่ะ
เมาเป็นเมาโอ้ยนี่
ดีใจหลาย
บ่ให้ถือสาหาหำ
น้องมวยก็เห็น
อ้าดอก
เด้อพี่น้อง
ดอกเป็นบาน
ดีใจหลายจนลืมว่าสบายดี
นี่แหละชีวิตลูกชาวนาพี่น้องเอ้ย
มากลางคืนเด้อพี่น้อง
บ่หาก็บ่ได้กิน
กลางคืน
กัน มากอะ ก็ได้อยู่ดอกพี่น้องหากคิดอะไรซะ มันสิบ่ทันพวกพม่าเนาะ
นี่ก็จะถามไผพวกพม่าอยู่ลาวก็สิมีพม่า
อยู่ลาวพม่าพี่น้อง สี่ดอก พี่น้องเอ้ย ตั้งมวนตั้งดีมาหากลางคืนนี่พี่น้องบ่คือกลางเว้นนะพี่น้องเอ้ย แน่นอนเนาะบ่คือกันแล้วนะ มากลางคืนนี่เห็นดอกมันนี่เข้าหูพี่น้อง
เห็นดอกหรือเห็นตีน
มันเห็นง่ายกว่าเนาะ
เห็นง่ายกว่ากลางเว้นนะพี่น้อง เที่ยงกันเมื่อกี้นะ
อ่าตอ
ภาคแบบนี้
ดอกใหญ่คักเลยเนาะน้องหมวยเนาะ
ภาคก็ได้
อืมดอกบักใหญ่นี่พี่น้อง
ใหญ่อะไรพี่น้องเอ้ย
ไปหาปีนี้ก็
เขาก็เห็นปีนี้แหละ
หานได้ดิอย่ามันดาดได้นี่
หาก็ได้นี่ได้
เอาออกเอาเอา พี่ตู้เอามาดูมีดนะ
เอากระตาไป
เอานี่ กระตากเอาไปเชื่องไว้ทางหลังเพิ่นก็ดีโอ้ย
สามสิบเดือนเจ็ดเนาะสองพันสิบเอ็ด
แม่นพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้องเลยอยากให้มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง
เห็ดปวก
มาเก็บน้ำน้องหวยนี่พี่น้อง
เอ๊ะมาเก็บน้ำนองมวยเด้อพี่น้อง
มาหาก็มาหาเงี้ยงกลางคืนพี่น้องเลย
ม่วนก็ม่วนอ้า
ม่วนพี่น้องเอ้ย
เข้าแรงก็บ่ทันได้กินครับได้
เผื่อเมื่อน่ะสิบโมงแล้วอันนี้
นี่นี่
เมื่อนอนก็คิดฮอดแต่เฮ็ด
อืม
มา
กินทอดเห็ด
เอา
เฮ็ดก่อน
พี่น้องเอ้ย
จิบเอาจิบเอา
เอานี่แล้วนี่
เออเออ
จิบมานี่ตรงหัวเข่า
นี่อย่าลืมเด้อดอกนี้
มากลางคืนง่ายเลยเนาะ
นี่
โอ้ยนี่มันหักจังเลยตู้
นี่ เออเอาพี่พี่
ตอบเสียงไฟข่าวของพวกอยู่ เอาแล้วยัน
เอาเร็ว
เธอชักอืม
อ้าพี่น้องฮักแล้วมาเตะฮักเบิดเลยพี่น้อง
อย่าปากดังอย่าปากดังอย่าปากดัง
อืม
พัดแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นเห็ดเห็ดเป็นหมู่แนวนี้
นี่เจ้ามาทางพี่ก็ได้เฮ้ย ทางหน้า
โอ้
อืม
ย
ทางหน้าพี่เฮ้ยผักกล้องมาทางหน้าพี่เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เออมาแล้วตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมเลยพี่น้องเลย เพราะว่า
บอกแบบเผาๆนะพี่น้องเลย
อืม
อ้าโถพี่น้องเอ้ย
ยานคนมาพ่อกับแพงติ
อืม อย่างคนมาเพาะอะไรพี่น้อง
ยังคนมาพวกของว่าโอ้ยใครคำใส่ปากเลย
อุ้ยพอน้องนุ่นเจออีกเลย
น่ะ
อื
ทางนี้ก็ได้
อ เซ็ตพอน้องนุ่นเลยกันนี่
เป็นดอก ดอกใหญ่เนาะรอบนี้
ใหญ่แล้วเนี่ย
นี่ นี่
นี่นี่นี่
พี่น้องเอ้ย
ชิบชิบยับไปกูยับไปกูมือกล้องค่ะ
ญาติกันเก็บเนี่ยม่วนนี่พี่น้อง
ทางพุ่นกับพี่น้อง
มือกล้องนี่ยับไปกู
นอนนี่ไปตะกี้ดินเลย
โอ้ย เรื่องในมันก็มีเลยพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆเนาะเอามาจน
นี่
วางเที่ยงกันดอกบ่ใหญ่ แต่มาพ่อรอบนี้เป็นดอกใหญ่
เอาหู
ขาวหงกับว่าซั่นบ่ทัดปะ
น้องมวยเป็นไง
ว่าจะเก็บละหมูนั่นน่ะ
บ่ท่าเปิดไฟ
ยัง ยัง
อืม
ยังอยู่พุ่นก็ยังมีอยู่ได้บ่
อืมโอ้ยคนอีกคน
พี่น้อง
เอาเราเอาแถวนี้ก่อนว่าคน
ว้าถูกเต็ม
นะนะ
จะได้เอา
กระตาเลยเนาะ
นะยังได้เต็มกระตาแล้วว่าซั่น
ได้เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยแม่
คือว่าอยากได้หลวงได้หลายแท้
กระตาดิเน็ต <laughs> กระต่ายใหญ่เขาก็บ่ว่าดอกกระต่ายใหญ่คือหมูเพนนี่
มันเป็นนี่
อ่ะอยู่พี่ก็มีเด้อ
ฉันก็เห็นขหมูคือกันเด้ฉันก็เห็นน้ำหมูคือกันเด้
ก็หาปลาล่อปลาแล่ออกมาพี่น้องเอ้ย
ก็มีบ่
นี่ดอกนี้
นะ
แค่ก็ไปเรียกเนาะ
ว้าดอกมันใหญ่เอาโกยตีนหนนะได้หนนะเสียดาย
ดอกบักใหญ่
ยุดยุด พี่น้องทางนั้นนะยุด
พออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
มานมานได้บ่เนี่ยเด้อ
ที่มันอะไรมันนี่นะ โอ้ย มันแทะมอนว่าพี่น้องเอ้ย
ข่อยแล้วหาทางเขาบ่เห็น
มาสี่คนมัน
เฮ้
น้องเอ้ย ครึ่งกับสามพี่น้อง อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามาหอดเฮือนแล้วเนาะ คลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี